ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับช่องยายแหววตามเคย มื้อนี้คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเก็บยางคือเก่าล่ะค่ะ เก็บยางไปขายคือเก่า กรีดยางได้ 5 มีด กะได้เวลาเก็บไปขายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาล้อรถเข็นเข้ามาในแปลง สิบ่ได้เอารถไถเดินตามเข้ามาค่ะ ก็สิเฮ็ดระบบใหม่ เอารถเข็น ล้อเข็นเข้ามาแล้วก็ยัดใส่สอบ ขึ้นรถปิกอัพค่ะพี่น้อง งวดนี้ ขายยางงวดนี้งวดที่ 6 ค่ะ ใบยางกะโลนหมดแล้วค่ะพี่น้อง เหลือแต่ง่าแต่ก้าน น้ำยางกะเบาๆ ลงแล้ว บ่ได้ออกดีคือเก่า น้ำยางเริ่มสิหดโตลงแน่แล้ว เพราะว่าใบมันโลน อุปกรณ์กะตะกร้าพลาสติก ใบละ 20 บาท ตามเคยล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิใส่กอเหล็กเส้น ดัดเป็นรูปสระอา งัดยางออกจากถ้วย ถ้วยนั่นก็สิงุ้มไว้บ่แม่นหยังเลยค่ะพี่น้อง คันบ่งุ้มนั่นลมพัด ลมพัดหนี กลางคืนมากรีดก็สิหาบ่เห็นอีก ก็เลยต้องงุ้มไว้ จั่งลมบ่พัดออกจากเหง้าไม้ ถ้วยนี้ก็ได้สอง ต้นนี้ได้สองถ้วย แล้วพอดีค่ะพี่น้อง พร้อมยัดสอบ ขึ้นรถปิกอัพ
นี่ให้คุณเขียน
ค่ะ เก็บเต็มตะกร้าแล้วก็สิมาเก็บใส่สอบปุ๋ยอีกทีหนึ่ง รอบนี้ใส่สอบ ที่ผ่านมาบ่ได้ใส่สอบค่ะ เพราะว่ารอบนี้มาใส่สอบ เก็บใส่สอบ สี่ ห้า หก ได้หกสอบเท่านั้น หก เจ็ดสอบ อยู่เทิงรถจักสอบบ่นะ เทิงรถสองสอบบ่นบ่ อ้าว สองสอบ สาม สี่ ห้า ได้ห้าสอบ บัดนี้ก็สิเอาขึ้นรถ ได้หกสอบพอดี แม่นบ่ หกสอบ หกสอบกว่า สอบที่เจ็ดบ่เต็ม โอ้ยน้ำไหลออกจนๆอยู่ ยาง6 สอบกว่า บาดนี้ก็สิไปนอนคืนอีกคืนหนึ่ง แต่ว่ายางเฮามันก็สิบ่พอใดดอกมันยางแน่นเนาะ
300โลถือว่าผ่านแล้ว พอ300แต่มันพอ300 ยางบ่เต็มถ้วย
พุ่นอาบรถรถเอ้ยต้นรถนี่ สนิมอ้นน้ำกรดกัด
รถไปไหน รถไปขึ้นได้นี่ ตอนนี้ลงงาน
คือว่าให้ลูกกับเมียรถหล่อน ผูกแน่น่ะ
เสียบใจ
แล้วพอดีค่ะพี่น้องพร้อมสิไปขายได้บาทเนี่ยยายแหววกับตาเทียบ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปขายยางแล้วก็ไปไง มื้อนี้ นั่งปิกอัพ ฮอดหม่องขายแล้วค่ะพี่น้อง หม่องนี้เพิ่นสิประมูลขายราคาแบบกองทุนยางไหมค่ะพี่น้อง ก็สิพากันเอามากองไว้จั่งซี้ล่ะ ฮอดมื้ออื่น
เขาจะเปิดปากไว้เห็นบ่
บ่ายโมงก็จั่งสิได้มาขาย ค่ะยายแหววก็บ่เคยได้มาขายจักเที่ยดอก ครั้งนี้ก็ครั้งแรก เพิ่นว่ามันได้ราคาดีก็เลยมาขายนำเพิ่นลองเบิ่งค่ะ เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็สิเรียงคิว ปักหลักหมายเลขอันดับคิว กะมื้ออื่นบ่ายโมงพู้นล่ะค่ะนี่จั่งสิได้ขึ้นตาชั่งขาย อันนี้ก็คือเอามารอคิวไว้ค่ะ แม่นอยู่ยางถอยมันใบโลนเนาะ
ไปคือสิมาบัดรอ
เอาอันบ่ทันได้ปิดนะบ่ทันได้เปิดบ่ได้เปิดหญ้ามาตั้งแต่หัวปีเด้
เขาก็มาเปิดวาง
เฮาก็มาเปิดว่างนี่
ก่อนเนี่ย
แม่นเพิ่งจะเปิด
ไปหามาอีกไปหามาอีก
บ่ได้หลายดอกเปิดหน้าใหม่ก็ได้
กันนา
เพราะอันขาย
มาลองเบิ่งตัวเนาะเพิ่นว่าอั่น
มาหลายดงบังนาแพงมาหลายเข้ามาหลาย
มันจั่งสิบ่ได้อันนี่ยากตัวว่าเพิ่นว่าดีตัวก็มาลองตัวเนาะคันมันดีก็สิประจำตัว
เอาว่างเลย
โอ้ย มันหั้งบ่ได้ใช้เงินง่ายมื้ออื่นจั่งสิได้เงิน
เอาก็บ่ได้ว่าดอกเรื่องเงินขอแต่ว่าราคามันนั่น
เออ
พอฟัง แม่แหววพอเทียบค่ะ แม่แหววพอเทียบบ้านดงบัง หมู่5
ดงบังเข้ามาหลาย
72 13เนี่ย
โอ้แม่เคยเดินมือต้น
เวลาขายเราก็ตามอันดับแม่นบ่แม่
แม่นไล่อันดับเลย
อืม
พู้นล่ะเลาะบ่ายๆแล้วบ่าย 2บ่าย 3กาฮอด มันแล้วแต่รถแหมมาแต่เช้าแหมเช้าสายแหม
อันมีผู้นอนเฝ้าจักคนอยู่นี่
มีกรรมการเลย
กรรมการประธานเพิ่นล่ะติ
แม่นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน สธ.
บ่อยู่นี่
อ๋อ
เสียเฮ็ดจังได
อันก็ยายแหววก็ถามซื่อๆดอกเนาะก็บ่เคยเนาะ
ถาม
เออถามด้วยความเข้าใจก็สิบ่เป็นหยังดอกติ
ถามด้วยความเข้าใจ
<laughs> ยางหนักอยู่ดิ
ยัดขับอยู่นี่
ยัดอยู่เด้
ยัดอยู่ดิ
จักมีดแล้วนี่
ฮะ
จากจักมีดแล้วนี่
เด้อครับเด้อ
ยาง5 มีด5 มีด
โอ้ยหลายเติบตัว ยังหลายร้อยต้น
ต้นยาง800
ออกเติบอยู่เด้อนี่
มันก็มันสิออกบ่แม่นหยังเด้อันยางเฮาก็เปิดหน้าตามธรรมดามันก็สิหดเนี่ยละ5มีดบ่ได้มาขายดอกคันบ่แม่น 6 7 มีด
เอารถออกมา
เออช่วงหน้าเขาเจ้าก็อยากได้เก้ามีด
ดูเนี่ย
พ้นแล้วเพราะว่าเขาเจ้าเปิดมาแต่หัวปีมันถอยแล้วน้ำยาง อันนี้ต้นมันออกมันก็ออกไหลเรื่อยๆคือเก่าเนาะต้นมันออกดี
รอ
ยางก็โล้นกัน ไป
7 สอบ
เอาติ๊กบ่เอาเด้อเอาบ่เอาลงกระสอบนั่นมันชนกัน
เอาขางมายัง เอาขางยังสิมาใบขางน้ำกันครับผมนี่
บ่เอางุ้มลงคือเก่าไหม
ฮะ
ปีนลงคือเก่า
บ่ตั้งขึ้นบ่ เอาท่าเห็ดท่าเห็ด
เออเดี๋ยวเพิ่นเอาสอบนั่นลงก่อนมันเต็งกัน เอาลงถอยก่อน
เฮาอยากเข้าหุ้นก็เข้าได้แม่นบ่
ได้แม่
อ๋อคันเฮาบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังแต่ว่ายามปันผลยามปิดหน้าก็หั้งอยากได้เด้บาดนี้
อ๋อ เจ้าหั้งสิเออ อืมๆ
เออ สมาชิกยามปิดหน้าคือปันเอาเลยเงิน
มันก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเราจั่งสิบ่อั่นถูก
ไก่กับปิดหน้าก็ปันเงินกันเลย
อ๋อ
เอา
ก็เขียนเบอร์โทรไว้นำ กรรมการนำหนวดแม่โลดนี่ล่ะ สท2 3 5 6 7 7สอบ เออเบอร์โทรประธาน
เขียนใส่กระดาษไว้ให้แหน่
โทรประธานเฮาไปใส่บ่เห็นบ่
คิวที่73
บอกส่วนออกมานั่นน่ะ
ค่ะพี่น้องก็สำหรับเก็บยางขายคลิปนี้ยายแหว๋วก็ ฮอดร้านขายพอดีค่ะ พิกัดร้านก็อยู่ตรงกันข้ามกับ ท่าสีดา กับบ้านดงบังนี่ล่ะค่ะช่วงกลางๆนี่ล่ะ
อยู่ระหว่าง
อันนี้มันก็เป็นเขตเสติดอำเภอหนองพอกล่ะค่ะ
รอบบังหันมันยางหลายเนาะ
ค่ะก็โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายแหว๋วก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะคลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหว๋วอีกคือเก่าค่ะ
ตายแล้วผู้ใดเป็นรถเหรอเด้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตามธรรมดาไปบ่ได้หน่อย